แย้มกำลังลูบกล่อมมันมันกำลังจะนอน
กลัวหรือเปล่า
อุ้ยกำลังจะนอนจริงด้วยหนูแย้ม
หรือว่ามันกลัว
เด้อเด้อเด้อ ตัวอ้วนมากเลย
อันนี้ขนจะเป็นกำมะหยี่ทั้งตัว
ขนจะนิ่มกว่าเหมือนเป็นสำลีนิ่มไหมหนูแย้ม หนูแย้มหลับไปแล้วเลย
yimyam tv
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาคาเฟ่ Baby Bunny นะคะ โอ้โห
จะมีอะไรไปดู
ป่ะ
ผ่านทุกวันก็เลยมาลองมาดู
ใช่ค่ะแม่ปุ๋ยผ่านที่นี่ทุกวันเลยนะผ่านหน้าร้านนี้ทุกวันเลยเขาบอกว่าเด็ดมากไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดานะเป็นคาเฟ่อะไร
บรรยากาศน่ารัก
นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ
คืออะไร
คาเฟ่ก็ต้องมีขนมเค้กมีเครื่องดื่มนะคะแต่มันมีมากกว่าคาเฟ่มันมีมากกว่าเครื่องดื่ม เป็นคาเฟ่กระต่ายค่ะไปแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เป็นยังไง
เข้าไปเลยค่ะนี่หนูยิ้มหนูแย้มขากระต่ายที่อยู่ในกรงนะคะเราจะไม่แหย่ไม่จิ้มไม่เปิด
แม่ปุ๋ยดูกระต่ายตัวนั้นมันกัด
ไม่จับตัวน้องนะคะดูได้เฉยๆนะคะ
ตัวนั้นมันกัด
ส่วนกระต่ายที่อยู่ที่สนามเด็กเล่นกระต่ายนี้สามารถอุ้มได้จับได้นะคะ นี่อยู่หนึ่งตัวกำลังกินน้ำเลยได้จับได้เลย
เราจับได้ไหม มันกลัว
<laughs> นุ่มนิ่มไหมจ๊ะ
นุ่มนิ่มไหม
นุ่มนิ่มไหมคะ
นุ่มนิ่ม
อ่านุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
แม่ปุ๋ยดูตัวนี้อ้วนมาก
แต่ปุ๋ยไล่ดูกระต่ายเลย
นี่ไป
ไล่ไล่ดูกระต่ายแต่ละตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกระต่าย
กระต่ายแต่ละตัวมีแบบไม่เหมือนกันเลยอ่ะดูดิ
อ่านี่คือกระต่ายตัวที่หนึ่งที่จะพามาดูนะคะสีดำหูยาวมากเลยพ่อบอม
สีดำเป็นสีดำเลย อ๋อเราไม่จับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจับไม่ได้
หูยาวๆเนาะ
ไม่แหย่ด้วยนะ
อ่ะเราดูตัวนี้
นี้จะหน้าแบบยาวๆตัวนี้
ดูดูดูอีก
มาดูทีละตัวก่อนอู้ตัวนี้มีสองสี
อุ้ย
น่ารักมากนะ
ดูสองสี มีตัวขาวๆอยู่ตรงนั้นด้วย
มีสีขาวอยู่ตรงกลางเจ้าอู้มีสองสีแบบตัดกันอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยดูตัวนี้ดิ แม่ปุ๋ยดูตัวนี้
อู้ตัวนี้น่ารักมากตาสีชมพู
ตัวนี้คือ เฮ้ยตาสีชมพูด้วยหนูยิ้มแย้มดูดิ
ตาสีชมพูสีแดงค่ะตาสีชมพู
ยิ้มแย้มดูดิ ตาสีชมพูสีแดงเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ดูตัวแรกนี้
แล้วก็ตัวต่อไปอู้ตัวนี้หูยาวเหมือนกันละตัวใหญ่มีเป็นแบบเหมือนจุดๆเหมือนด่างๆ
เหมือนกวางอ่ะ
เออเหมือนกวางเลยอ้วนมาก
อ้วนมาก
แย้มดูนี่แย้มตัวนี้ดูดิ
เอาตัวต่อไปอู้
เฮ้ยตัวนี้มีลูก
มีสองตัวเลยอยู่ในนี
อันนี้มีลูกมันหรือเป้ล่าดูดิ
เออตัวนี้น่ารักนะหูหูเป็นอีกสีหนึ่ง
ลูกมันหรือเปล่า เออเป็นแบบว่าไล่เฉดหน่อยนะน่ารัก
เนี่ยน่ารักมากเลย
แต่พอบอกมาตัวนี้เจ๋ง
โอ้ โอ้โห
ดูตามีขอบดำด้วยมันเป็นหมีแพนด้า
เออจริงด้วยเหมือนหมีแพนด้าเลยค่ะ น่ารัก เนี่ยหนูยิ้ม
ไล่ทีละตัว
ตัวนี้อ่ะแม่มีตัวแบบยาวๆอ่ะเบนๆแบบยาวๆอ่ะ น่ารักมากจ้าเอ๋สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไอ้ปุ๋ยทันเวลาเลย เร็ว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 เอา ระวังอย่าวิ่งนะ
พ่อบอมดูแลลูก
มันเป็นตัวเล็กอะแต่เป็นลูกอะ
ดูแลลูก น่ารักมาก
อย่างกับตุ๊กตาเลยอ่ะตุ๊กตามีชีวิต
แต่เล็บมันแหลม
สวัสดีจ้าโอ้ตัวนี้เหมือนเหมือนตัวเมื่อกี้ที่มันมีสองสีอ่ะ
เออ
ตัวนี้สามารถอุ้มได้นะคะพ่อบอมพ่อบอมอันนี้
อยากลองอุ้มตัวเนี้ย
เอานี่เหรอเดี๋ยวพ่อบอมอุ้มดีกว่ามาดู
พ่อบอมต้องอุ้มพ่อบอม โอ้ระวังอ้วนมากหนักมาก
ระวังระวัง
ไม่กลัวตัวมัน
เออไม่ไม่เอาดีกว่า
โต
โอ้
อุ้ยแม่ปุ๋ยดูตุ๊กตาเออเฮ้ยตัวนี้หลับอยู่
อะต่อต่อไปต่อไปต่อไปเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ดูถึงตัวนี้อยู่ตัวนี้มีสองตัวตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
แม่ปุ๋ยตัวนี้เล่น
โอ้ตัวนี้แบบเป็นเป็น
อ๋อตัวนี้เหมือนฝาแฝดสองตัว
เป็นเป็นฝาแฝดเลยค่ะ ตัวต่อไปโอ้นี่ตัวนี้น่ารักสีเทาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าตัวต่อไป
ลิลิ
นี่น่ารักมากจมูก
โอ้นี่ แทบไม่เห็นตาเลย
เออขนฟูไง
เออ
ขนฟู โอ้ตัวนี้ยืนสองขา พ่อบอมหนูยิ้มตัวนี้ยืนสองขา
มันกัดกู
นั่นสิยืนสองขา
เหมือนคนเลยอะแต่คนหูมันหู
สวัสดีสวัสดี
มันกัดกรงทำไม
เออกัดกรงกัดกรง อุ้ยหนูแย้มทำมาดูตัวนี้อุ้ยหนูแย้มตัวนี้น่ารักเนาะเป็นเหมือนแบบดำขาวอ่ะ หูยาวดำขาวน่ารักมากเมื่อกี้ยังดูไม่ไม่หมดเลย
ลูกมันเยอะลูก คือเขาจะมีเขา เขาจะมีแค่นี้ใช่ไหมแม่เผยคือหมายถึงว่าเขาจะมีในห้องนี้ที่เราเข้ามาได้
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นเป็นห้องแอร์นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่เป็นเครื่องดื่ม
อ๋อ
เป็นขนมเค้กนะคะ
อ๋อ
ส่วน
อ่ะ
สำหรับใครที่มาเนี้ยอย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่จิ้มไม่แหย่น้องกระต่ายเพราะน้องกระต่ายจะตกใจได้นะคะ
ไม่แย่มือเข้าไป
ส่วนน้องกระต่ายที่อยู่ข้างนอกเนี่ยสามารถอุ้มได้เล่นกับเขาได้นะคะ
ตัวนี้ก็
ตัวเนี้ย
เออ
ตัวนี้หูยาวมากเลย เป็นสีเทาแบบเทาทั้งตัวเลยอะ่ะ มีน้ำทุกกรงเลย ให้น้องกระต่ายได้ดื่ม แล้วก็มีถาดถาดอาหารนะคะ อยู่ข้างใน น่ารักมากจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ชอบหนูแย้มอ่ะดูดิ
มันก็จะเป็นแบบกว้างๆแบบนี้นะคะ อืม แบบไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ
อืมน่ารัก
น้องสาวที่มาโอ้ยหนูแย้ม
เย้มกำลังลูกกล่อมมันมันกำลังจะนอน
กลัวหรือเปล่า อุ้ยกำลังจะนอนจริงด้วยหนูแย้ม
เออหรือว่ามันกลัว
เด้อเด้อเด้อกำลังนอนบนตักของหนูแย้มเลย
ตัวสั่นเนี่ยมันตัว
ตัวสั่นนะเอาลงไหม
อ่ะ
คงจะกลัว
กลัว
อืมสงสัยคงจะกลัว
อ่ะเดี๋ยวพ่อบอมจะ
ตอนนี้โดนลุมอ่ะสามคนลุมกระต่าย
อืมเดี๋ยวพ่อบอมวางเบาๆมันกลัว กลัวหรือเปล่าไม่รู้
ลองดูสิแม่ปุ๋ยว่ามันจะจะต้องไปที่เดิมแน่นอนเลยหลังโซฟา
อ่ะปล่อยมัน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 
ลองดูสิ
ปล่อยมันเออ
เดินไปอีกแล้ว
เหมือนมันมีมุมของมันไง
แน่
น่าสงสาร
อ่ะ
เฮ้ยเรามาลองมาเล่นตรงนี้อีกอีกครั้งไหม จับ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 
น้องอึในนี้ด้วยแฮะ
จับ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  เออจริงด้วยนี่นี่แม่ปุ๋ยจะพา
มันมีทางขึ้นด้วย
อันนี้คืออึ่นะคะ เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยคืออึน้อง
เออแมว
อึกระต่าย
ฉี่ตรงนี้ฉี่ตรงนี้
เออกระต่าย
เออมีฉี่ด้วย
รู้ได้ไงอ่ะ
เอออยู่ข้างนอกละ
ตรงนี้เป็นอาหารนะ ตรงนี้เป็นอาหาร จ้าเอ๋ ขอจับหน่อย
ชอบน้องต่าย
ขนนุ่มมาก
ชอบน้องต่ายตัวเล็กนั่นน่ะ
อืมน่ารักมาก <laughs> น่ารัก น่ารัก
ไปเยอะ
<laughs> ยิ้มแย้มสนุกสนานกับน้องกระต่ายตัวจิ๋ว
จริง
หนูยิ้มหนูยิ้มถ้าหนูยิ้มอยากจับหนูยิ้มต้องนั่งกับหนูแย้มอ่ะนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน อืมนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
ชอบเล่นกับตัวนี้
โอ้
แล้วก็ไม่หนักด้วย
ย ไม่ซนเลยอ่ะเนาะเชื่องมากๆเลยอ่ะหนูยิ้มหนูแย้มมันน่ารักไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็บมันแหลม
น่ารักมากเลย
ดูหัวมัน
ขยับขยับขยับหนูแย้มแบ่งกันแบ่งกันนั่งเลย แบ่งแบ่งกันนั่งอ่า น่ารักจัง เอ้ย พี่บอกว่าถ้าโตสุด
สายพันธุ์ดัชใช่ได้ตัวนี้
ใช้พันธุ์นี้เลย โอ้ สีก็จะแบบสีอ่อนลงเหมือนตัวนี้เลยหรือเปล่าคะ
อ๋อสีของสายพันธุ์ดัชเนี่ยจะมีแค่ สีเทานะครับสีดำ
อ่าดูพี่
สีน้ำตาลนะครับ มีมีแบบ จะแบ่งครึ่งครึ่ง
อ๋อ
เหมือนกันหมด
อ๋อแบ่งครึ่งครึ่งเหมือนกันหมดเลยเหรอคะ
เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ดัชจะแบ่งแบบ
อ๋อเห็นไหมคะน้องๆดูแบ่งครึ่งครึ่งหมายถึงว่าก้นจะเป็นอีกสีหนึ่งตรงกลางจะเป็นอีกสีหนึ่ง
แบ่งสีครึ่งหนึ่ง
หัวจะเป็นอีกสีหนึ่งจมูกก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง จะมีแบบสองสีอย่างนี้เลย น่ารักมากเลยอ่ะนิ่งมาก นิ่งมากเลย
ปล่อยมันวิ่งเลยนะ
นี่คนไหนนะคะ นี่คือกฎนะคะกับการเข้าไปเล่นกับน้องกระต่ายนะคะ ก็จะมีอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นี่นี่สวมแมสด้วยนะคะ ห้ามดึงหู ห้ามยก ตัวอย่างนั้นนี่อันนี้คือจับวิธีที่ถูกต้องนะหนูยิ้มเห็นไหม
เยี่ยมก็จับ
อ่าใช่ยิ้มแย้มจับแบบนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปดูขนมเค้กกันแล้วก็ไปสั่งเครื่องดื่มกันไป
ยิ้มก็เหมือน มันมีชาพียังอยากได้
อ่าหนูยิ้มสั่งเลยอันนี้ขนมเค้ก ขนมเค้กน่ากินจริงๆอ่ะมีชูครีมนะ แต่วันนี้หมดไปแล้วยิ้มแย้มชูครีมมันจะเป็นรูปหน้าน้องกระต่าย เดี๋ยววันหลังแม่ปุ๋ยจะซื้อมาให้นะมีบานอฟฟี่นะคะ นี่ขนมเค้กต่างๆอ่ะเราไปสั่งขนมเค้กเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มกันก่อนนะ หลังจากที่สั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ ระหว่างที่รอเด็กๆก็มามองผ่านตู้กระจกแล้ว ดูตัวสีดำดูตัวสีดำนั่งอยู่บนแบบ นั่งอยู่บนแบบูที่ของเล่นน่ะ
ด มันหันตูดให้เรา
แล้วก็ตัวตรงนี้นี่ ไม่เห็นแน่เลย เห็นไหมเห็นไหม นี่อยู่ตรงนั้น แอบอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกพอเราเปิดประตูเข้าไปอ่ะเราเล่นกับตัวนั้นเราไม่รู้ว่ามีตัวเล็กอ่ะ
เออ
แล้วพอพอเขาไปมันอาจจะไม่รู้ว่าเราเข้ามามันก็เลยแบบวิ่งจูดออกไปอ่ะ
อ๋อ วิ่งจูดออกไปเลย จะลองเข้าไปอีกไหมลองเข้าไปอีกแล้วไหมมาเร็ว
โอเคอยากไป
มาเร็วมาเร็วระหว่างที่รอเครื่องดื่ม
อยากเล่นตัวนี้
อ้าย เหมือนเป็นซีซีเลมอนตอนเด็กเลยอ่ะ
จริงเพราะไม่มีหูนะ
เหมือนซีซีเลมอนตอนเด็กเลยอ่ะเนาะ
มันจะตัวสั่นมากเลยนะสั่นจนกว่าเราจะปล่อย
เออเหมือนซีซีเลมอนตอนเด็กเลยน่ารักมาก
มัน มันจะกลัวมันจะตัวสั่นหูมันเหมือนเป็นลายเลยมัน
ถ้าหนูแย้มหนูแย้มมาดูตัวนี้ตัวนี้อยู่ข้างบนบนที่นั่งอืมน่ารักจึ๊บ
แม่ปุ๋ยรู้ไหมทำไมฝ่าเท้ามันดำดำ
จ้าเอ๋ หูตกเลยหูตกเลย
แม่ปุ๋ยรู้ไหมทำไมฝ่าเท้า
หูตกเลย น่ารักมาก
ฝ่าเท้าที่ฝ่าเท้ามันเป็นสีน้ำตาลเพราะ
อะไรนะคะหนูยิ้ม
เอ็มคิดว่าที่ฝ่าเท้ามันเป็นสีน้ำตาลเพราะมันไปเหยียบนู่นเหยียบนี่
ใช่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  พอเหยียบนู่นเหยียบนี่ไง
แล้วฝ่าเท้ามันมีขนด้วยนะ
อันนี้คือพี่เขาบอกว่าพันธุ์เนี้ยจะเป็นแบบนี้เลยนะ ลักษณะการตัดของสีอ่ะเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะสีมันจะตัดกัน
นี่มันมีจุดตรงนี้
อ่าบรรยากาศในห้องน้องกระต่ายนะคะ ก็จะมีโซฟาให้เด็กๆได้นั่งนะคะ แล้วก็มีกรงกระต่ายอยู่เต็มไปหมดเลยเด็กๆ
ตัวตัวนี้มันอ้วนจนแบบ
สามารถมาดูกระต่ายแต่ละตัวได้นะคะ แล้วก็มีกระต่ายที่อยู่ในกรงสนามเด็กเล่นของกระต่ายนะคะ ให้เด็กๆสามารถได้จับสัมผัสได้นะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย หนูยิ้มสามารถนั่งเก้าอี้ตรงนั้นได้เลยนะคะอ่ากำลังนอนเลยอ่ะ เห็นตาด้วยนะ ตาก็เป็นสีดำอุ้ยหลับแล้วหลับแล้วอืมไปใกล้ตาเกินไง ก็เลยหลับไปเลย พอแม่ปุ๋ยออกไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะให้เราได้นั่งดื่ม เครื่องดื่ม กินเค้กนะคะ เป็นแบบนี้เลยบรรยากาศแบบนี้เลย แบบนี้ เราสามารถสั่งเครื่องดื่ม คุณพ่อคุณแม่ก็มานั่งเล่นตรงนั้นได้นะคะ ส่วนลูกๆก็มาเล่นกับน้องกระต่ายได้ค่ะ อะไรล่ะคะอ๋อ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลียเลียอุ้ยหิวแล้วเหรอ น้องหิวเหรอโอ้ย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 ดูดูดูน้องหิวเหรอ น้องหิวเหรอ <laughs> น้องหิวเหรอ
เอามันกลับไปไว้ในนั้นไหม
น้องหิวเหรอ
เอามันไปไว้ในกรงนั้นไหมคะ
น้องหิวเหรอ นี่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 แม่ปูเห็นพี่บอกว่าที่มันเป็นอับอับแท่งๆเล็กๆอะค่ะ ที่อยู่ในถ้วยอะคือ snack เฉยๆนะ
ดูมันเกา
เป็นขนมขบเคี้ยว เฉยๆ ซึ่งก็คือตรงนี้นะคะ นี่ เนี่ยนี่คือ snack เอาไว้แบบหนึ่งวันให้กินหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารที่นี่ก็จะป้อนเป็นเหมือนเป็นหญ้านะคะ
ใส่ปลอกคอมันเป็นแบบฟูๆออกมา
ตัวเนี้ยแม่ปุ๋ยว่าชอบที่สุดเลย เพราะว่าเหมือนมันมันลายแบกแปลกที่สุดอะเหมือนลายเสือ
แม่ แม่ปุ๋ยดูคอมันที่คอมันแบบฟูๆย่าแห้งแบบนั้นเหรอ
ขนฟูมาก ไหนนะเออใช่ใช่ใช่ค่ะนั่นไง ตรงนั้นไงมันจะมีหญ้าแห้งอยู่ตรงนั้น อุ้ยอุ้ยกำลังเคี้ยวอะไรอ่ะฮะเจ้าตาเล็กกำลังเคี้ยวอะไร เจ้าตาเล็กกำลังเคี้ยวอะไร
มัน
ทำความสะอาดโอ้มาแล้วไปเครื่องดื่มมาแล้วค่ะเราไปดื่มไปกินเค้กกันก่อนไป
ไป
โอ้หนูยิ้มกินเค้กอะไรคะบานอฟฟี่เหรอคะ อืมอร่อยไหมคะ
นี่นี่ไงหน้าตาเค้ก
อืมเมื่อกี้หนูยิ้มมองหนูแย้มคืออะไรหนูแย้มมาแอบชิมน้ำของหนูยิ้มเหรอคะ ของหนูแย้มเป็นชาพีชอร่อยไหมคะ
ของน้ำมันซ่า
อ๋อ
เอ้าก็ตัวเองแบบลิ้นจี่โซดาไง
อย่าต้องคนค่ะ ลิ้นจี่โซดาต้องคนจากข้างล่างนี่หนูยิ้มคนละคนละของพ่อบอมเป็นเค้กกาแฟเห
คนไม่ได้
เค้กกาแฟ
รอคะ
อืม
ของยิ้มหอมพีชมาก
อืม หอมพีชมากขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยชาพีชเป็นเครื่องดื่มที่หนูยิ้มชอบมาก อยากเลย อืม วิหอมมากเลย หอมมากเลยอ่ะอืม เดี๋ยวเราขอตัวกินเค้กดื่มน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่กินขนมเค้กเสร็จเรียบร้อยนะคะดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยหนูยิ้มหนูแย้มก็รีบจูดเข้ามาหาน้องกระต่ายอีกแล้วนะคะ เออไม่แย่งกันไม่แย่งกันนั่ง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 
ยิ้มเป็นคนคิดที่จะเอานี่โอ้ยก็ได้
อ่าตอนนี้คือเกิดอาการแย่งอุ้มน้องนะคะ
อืมก็ยิ้มอยากได้
งั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจับเวลาคนละสองนาทีเนาะอ่ะหนูยิ้ม
นั่งไหน
นั่งไหนนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ
อย่าจับน้องไหน
โอ้ยแม่ปุ๋ยได้รูปแล้วแม่ปุ๋ยหายได้แล้วน้องกำลังดื่มน้ำเลย น้องกำลังดื่มน้ำเลย มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้ น้องกำลังดูฟันดูฟันดูปาก จับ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 
น้องขดตัว
กำลังดื่มน้ำเลยนะคะตอนนี้ ดูปากดูปากสิ ดูน้ำขึ้นปุดปุดปุดเลยฟองอากาศ อิ่มแล้วเหรอคะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยอิ่มแล้วเหรอ กินต่อกินต่อ ดูดูดใหญ่เลย กำลังดูดใหญ่เลยดู
พี่ชอบ
<laughs> นูนดูน้ำใหญ่เลย โอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารัก
โอ้ ตัวจิ๋ว
พี่บอกว่าชื่อกากหมูค่ะตัวนี้แม่ปุ๋ยว่ามันเหมาะมากโอ้เขาเขาจะไม่กระโดดลงมาเลยเหรอคะ โอ้
เหยียบตรงนี้ สัมผัสสัมผัสเขาได้นะคะ
นี่ตอนนี้ที่หนูยิ้มสามารถจับได้นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆเจ้าของร้านนะคะ เขามาดูแลด้วยแต่เด็กถ้าแบบไม่มีใครมา ฉันแอบจะมาจิ้มน้อง จะมาแหย่น้องไม่ได้นะคะ อันนี้คือมีพี่ๆคอยดูแลอยู่นะคะ
โอเค
เฮ้ยกากหมูทำไมเจ้าน่ารักมากตาไม่เหมือนใครเลย ตาเป็นสีแดงเลย
ดมเลย
แล้วแบบ ดมแบบไม่ยอมกระโดดลงมาเลยนะคะ แบบตรงนี้สูงมากอะไม่ยอมกระโดดลงมาเลยดมหนูยิ้มใหญ่เลย ดมหนูยิ้มใหญ่เลย
อ่าอาจจะดมเพราะว่าอาจจะได้กลิ่นน้องๆที่เราจับมา
อ้าวหนูยิ้มจับเลย อ๋อ อ๋อแบบเป็นกลิ่นที่แบบแปลกๆใช่ไหมคะเขาก็จะดม
อ่าใช่ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้คือพื้นที่ของของเขา
<laughs> อืมค่ะ เฮ้ยหนูแย้มดูหนูแย้มจับดูดูน่ารักมากค่ะ อุ้ยอุ้ยดมใหญ่เลย ดมใหญ่เลยดมใหญ่เลยตัวนี้ก็สวยเมื่อกี้พ่อบอมชอบตัวนี้มากเพราะว่าแบบ
อ่าเป็น
เหมือนหมีแพนด้าเลยพ่อบอมบอกว่าเหมือนหมีแพนด้า
เป็นสายพันธุ์เดียวกับเอ่อตัวนี้
อ๋อเป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยนะถึงว่าเป็นแบบลักษณะของสีมา
แต่ตัวนี้จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือหูเขาจะเป็นเอ่อสามสีตรงนี้
อ๋ออ๋อมีสีเทาด้วยใช่ไหมคะ
จะไล่อ่าครับผมจะไล่สี
โหเขามีสามสีนะมีสีเทาสีขาวแล้วก็แบบสีดำนะคะแบบเป็นไล่ไล่สีนะ เจ้าเอตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
อันนี้โซล่าครับ
โซล่าเป็นผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ย
อันนี้ผู้ชาย
ผู้ชายยิ้มแย้มยิ้มแย้มจากโซล่าไหม ตัวอ้วนมากเลย
อันนี้ขนจะเป็นกำมะหยี่ทั้งตัว
เนี่ยจับได้ไหมคะ
จับได้
โอ้สัมผัสเหมือนกำมะหยี่เลยค่ะ สัมผัสเหมือนกำมะหยี่เลยจับได้หนูยังอุ้มได้ จับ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  อ่าเป็นเหมือนสายพันธุ์เขาเรียกว่าเหมือนสายพันธุ์กำมะหยี่นะคะแบบเนื้อจะเป็นแบบกำมะหยี่แบบแน่นๆนุ่มๆอ๋อใช่คือแบบ
ดม จัง ทำไมมันไม่คอยาว
ดูสิลักษณะสีของเขาอะค่ะจะเป็นแบบจุดจุดจุด เอ้ยไม่ลมลงมาด้วยนะน่ารักมาก ตัวโตมากเลยค่ะสายพันธุ์เดียวกับตัวนี้นี่ที่มันปุ๋ยชอบ นี่ค่ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อันนี้นุ่มกว่า นุ่มกว่าตัวนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนกับเอ่อขนสำลี
เพราะ
จะเบาๆนุ่ม
อ๋อ อืมโอ้โหดูดูบิดขี้เกียจรู้เลยบิดขี้เกียจเพราะว่าเหมือนน้องหมา
ๆขี้เกียจ อันนี้
<laughs> เมื่อกี้บิดขี้เกียจเหมือนน้องหมาเลย
อันนี้ชื่อแสบนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ
แสบ
แสบ
ใช่แสบ
สงสัยจะแสบหรือเปล่า
เออเปล่าเปล่าอาจจะสีสีเขาแสบแสบตา
อ๋อสีแสบตา
จับได้ครับแต่
แสบจ๋า
ค่อยๆอ่า
ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
อันนี้เป็นอ่าลักษณะเป็นผู้หญิงครับตัวนี้เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
จะนุ่มกว่าตัว
แสบ
จับได้ครับ
ค่อยๆค่ะค่อยๆนะค่อยๆแล้วลองจับดู ขนจะนิ่มกว่าเหมือนเป็นสำลีนิ่มไหมหนูแย้ม อ่ะหนูแย้มบอกอ่าเลย ตัวนี้สวยจริงอ่ะ
ลองจับดูสิเหมือนสำลีเลย
ได้ค่ะ โอ้ยนุ่มมาก เหมือนสำลีมาก นุ่มมาก แม่ปุ๋ยว่าเมื่อกี้อ่ะโซล่านุ่มแล้วนะ แสบนี่คือนุ่มกว่า นุ่มไหม หนูยิ้มบอกว่านุ่มมากดูสิหนูว่ามือพี่จับ ไอ้นุ่มมากหลงรักซะแล้ว ตัวนี้นะคะ
เขาจะ
ชื่อโคโค่
นิ่ง ให้กำ
พี่เปิดกรงแล้วนะตอนนี้โคโค่กำลังออกมา
เลยค่ะ
เราลุ้นว่าให้โคโค่ออกมา นี่ออกมาแล้วเห็นไหมคะออกมาจากกรงแล้ว
ข้างใต้นี้คือแผ่นๆอะไร
อ๋อเป็นหญ้าเทียมค่ะ
นี่ ปกติพี่บอกว่าโคโค่ก็จะแบบมาวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกดูดูไปดูดูไปหาพี่แล้วไปหาพี่จึ๊บจึ๊บกระดึ๊บ เด็กๆก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่บอกว่าโคโค่ก็จะอยู่นิ่งเลยนะ เฮ้ยนี่จ้าเอ๋โคโค่ ดูดูดู คือเขาจะไม่โดดเลยนะโคโค่จะไม่โดดลงมาเลยนะคะจากโต๊ะนะเดี๋ยวพี่วางบนโต๊ะ
ดูข้างหลังตัวเอง ตัว
ดมใหญ่เลยแต่ไม่กระโดดเลยน่ารักจริงๆรู้ซะไปหมดเลยอ่ะดูสิ นี่ ดูจมูกดูจมูก ดำเลยดำไปด้วยกันเลย นู นูจ๊ะเอ๋ เจ้าตัวเล็กชอบไปอยู่ตรงมุมนั้น หืมนุ่มจริงๆเลยอ่ะ ขนนุ่มนิ่มมากเลย อ่าไปก่อนนะจ๊ะ bye bye โคโค่ bye bye ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่นะไปโน่นละโคโค่ไปแล้วไปแล้วโคโค่ดีไปแล้วไป เด็กๆออกมาแล้วก็ ฉีดเจลแอลกอฮอล์นะคะนี่สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นกับน้องกระต่ายเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มก็มาได้เลยนะคะตรงนี้เลยงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย